บทที่สอง เหตุที่ทำให้คนไม่ชอบถือศีล เหตุที่ทำไมคนไม่นิยมศีลธรรม
พระภิกษุตี้หุยหรือพระปัญญา ดังได้ฟังมาอย่างนี้หลวงพ่อเฒ่าหรือคิมซิวเซียนซือเป็นหลวงปู่ทวดของข้าพเจ้าท่านได้เทศนาสอนศิษย์ไว้ว่า ท่านระลึกชาติได้หลายๆชาติจำได้ว่าผ่านโลกมานานปีนานชาติแล้วได้พบเห็นและสอบอารมณ์กรรมฐานคนแยกธาตุอนุสัยจิตมนุษย์ศึกษาสันดานเผ่าพันธุ์มนุษย์และสัตว์เดรัจฉานมาหลายชาติหลายภาษาหลายศาสนาศึกษามาพอสมควร ประวัติศาสตร์จีนและอินเดียเป็นชาติใหญ่ในโบราณได้พบมีประสบการณ์บางมุมพอที่จะแบ่งปันให้ศึกษานักคิดพัฒนาจิตใจตนเองและช่วยยกระดับจิตสรรพสัตว์ให้สูงขึ้นด้วยการมีคุณธรรมบ้าง ความคิดเห็นของหลวงพ่อเฒ่าอาจจะมีผิดบางมุมหรือไม่ถูกใจชนบางกลุ่มก็ได้แต่จงฟังไว้ก่อนในระยะยาว นานๆถ้าใครรู้จักแยกนำเอาไปใช้เป็นทำถูกเฉพาะจุดถูกเฉพาะที่ก็อาจจะยังเป็นคุณประโยชน์บ้างหรืออาจจะถูกต้องมากที่สุดในบางเรื่องถ้าโลกีสุดหนทางแล้ววันนั้นจะคิดถึงหลวงพ่อเฒ่า ในบางยุคถ้ามีปัญหาชีวิตที่แก้ไม่ตกกันแล้วจงศึกษาพระธรรมเทศนาหรือปรัชญาของหลวงพ่อเฒ่าไว้บ้างสูตรนี้ยังพอจะช่วยแก้จากหนักให้เป็นเบาได้บ้างเพราะว่าโลกีเป็นของคู่ได้อย่างหนึ่งก็มักจะเสียไปอย่างหนึ่ง เช่นธรรมะบางสูตรบางข้อปุถุชนไม่พอใจแต่อริยชนถูกใจเป็นของที่เกิดขึ้นมามากแล้วจะทำให้ถูกใจหมดทุกๆคนย่อมจะเป็นไปไม่ได้เลยฉะนั้นการติการชมติกับชมเป็นของคู่โลกอภัยทานกันไว้ก่อนแล โลกีเป็นของคู่ได้อย่างหนึ่งก็มักจะต้องเสียไปอย่างหนึ่งปุถุชนไม่พอใจแต่อริยชนถูกใจการติการชมเป็นของคู่โลก หลวงพ่อเฒ่าเห็นว่ารากเหง้าเหตุผลพอจะจับใจความได้บ้างว่าเหตุที่ทำให้คนไม่ชอบถือศีลเหตุที่ทำไมคนไม่นิยมศีลธรรมถ้าใช้พุทธิปัญญาเอาหลักธรรมโพชฌงค์เข้ามาจับแยกธาตุดูก่อนใช้วิจัยโพชฌงค์มาวิจัยจะพบเห็นได้ง่ายๆว่าบุคคลใดๆถ้าขาดคุณธรรมทางใจมีแต่ศัตรูมากกว่ามิตรอย่างหนึ่งแล้ว ถ้าขาดความรู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจมากเกินไป จะคุมอารมณ์ตนไม่ค่อยได้คุมระบบประสาทไม่อยู่มีแต่ความทุกข์ไม่สงบเย็นจิตใจตามวัยของอายุตรงนี้ถ้าไม่แก้กรรมตลอดชีวิตนะ แล้วคนอย่างนั้นอย่างคบยากจะไว้ใจหมดอย่างไม่ได้ถ้ามองให้กว้างไกลไปอีกบ้านเมืองนั้นคบยากคนในชาตินั้นมักจะชอบก่อชนวนวุ่นวายทำสงครามรัฐบาลก็จะปกครองคนกลุ่มนั้นยากเป็นคนดุร้ายเพราะขาดโลกียธรรมซึ่งเป็นคุณธรรมทางใจควบคุมใจศีลห้าคือโลกียธรรม วันนี้หลวงพ่อเฒ่าขอฝากปัญหาสังคมธรรมนี้ไว้ให้แก่ผู้ที่จะคิดแสวงหาว่าสิ่งใดเป็นบุญบุญคือความดีการกระทำคุณงามความดีในโลกีอาศัยบุญอยู่รอดทางโลกีและให้ไว้แก่ผู้ที่จะคิดแสวงหาว่าสิ่งใดเป็นกุศล กุศลความรู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจทางที่จะดับโลภะโทสะโมหะเป็นทุกข์ทางใจ กุศลเป็นสติปัญญาเบื้องสูงตัดกิเลสตัณหาดับอุปาทานที่ขัดขวางทางมรรคผลนิพพานถ้าต้องการรู้แจ้งสัจธรรมเข้าถึงพระโพธิญาณอย่างฉับพลันต้องเจริญกุศล แล้วหลวงพ่อเฒ่าขอร้องผู้ที่ได้ฟังธรรมะนี้ จงเกิดโพธิจิตได้แบ่งปันธรรมะนี้ไปช่วยปลดปล่อยชีวิตสัตว์โลกที่ยังขาดอริยครูผู้นำทางช่วยสอนชี้แจงอริยมรรคทางนี้ให้พบสัจธรรมที่ใช้ดับทุกข์กายทรมานใจ ถ้าจิตหลงงมงายในอารมณ์มากเกินไป ธรรมะเข้าไม่ถึงจะวางตัวอยู่ในสายกลางไม่ค่อยได้เป็นทุกข์อย่างมากนรกทางใจ ถ้าขาดบุญโลกิยชนเป็นทุกข์ทางกายถ้าขาดกุศลก็ไม่หลุดพ้นทุกข์ทางใจ เรื่องหลงผิดสัจธรรมแล้วทำให้งมงายในอารมณ์ฟังแล้วเห็นว่าเป็นของธรรมดาเล็กน้อยแต่ถ้านักศึกษาธรรมเพื่อหวังทางหลุดพ้นทุกข์ในวัฏฏะสงสารกันแล้วจงคิดเฉลียวใจนิดเถิดจะเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่โตเพราะว่าจะเสียเวลาจะศึกษาธรรมะไปนานเท่าไรเท่าไรก็ไร้ผลในทางดับทุกข์ทางใจคือเข้าไม่ถึงธรรมชาติหรือเข้าไม่ถึงจิตเดิมแท้หรือสภาวะที่แท้แห่งจิตบุคคลนั้นจะถือศีลออกบวชนานเท่าไรเท่าไรก็ยังดับทุกข์กายทรมานใจไม่ลงดับเหตุของโลภะโทสะโมหะไม่ได้หาความสงบเย็นว่างเบากายใจได้ยาก ตรงนี้ตำราเซนเขาจะรึกกันไว้ว่าเพราะขาดอริยธรรมที่ทำให้รู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจตนเองก่อนจึงไม่พบหน้าตาดั้งเดิมไม่พบหน้าตาดั้งเดิมของตนเองจึงจับวาระจิตของตนเองไม่ได้จึงไม่รู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจตนเองคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้จึงวางตัวไม่ถูกจึงต้องทำผิดทางใจอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นทุกข์ใจตลอดเวลาชนพวกนี้มักจะมองดูศาสนาต่างๆไร้ประโยชน์เสียแล้วเพราะแก้ทุกข์ใจตนไม่ได้ผลใช้ตามที่ต้องการทันทีไม่ได้ กรรม โอ อมิตาพุทธแปลว่าสติปัญญาธรรมชาติจักษุเป็นแสงสว่างไม่มีที่สิ้นสุด ในพระคัมภีร์พระโมคคัลลานะหรือโมกเกียงเลี้ยงไปเที่ยวเมืองนรกได้กล่าวไว้ว่ามีตอนหนึ่งน่าฟังแปลกใจดีมากคือตั้งแต่บรมรมโบราณโบราณจะเริ่มมีฟ้าดินยังขมุกขมัวมืดมนอยู่ก็มีเสียงฟ้าร้องเปรี้ยงปร้างแล้วโลกธาตุก็เริ่มจะบังเกิดขึ้นใหม่ๆได้บุกเบิกจักรวาลจากนี้แล้วก็เริ่มจะมีคนเกิดขึ้นแล้วก็เริ่มมีปุถุชนโพธิสัตว์เกิดขึ้นปุถุชนโพธิสัตว์มาสอนศีลธรรมให้แก่คนจากการเป็นคนยกระดับจิตใจให้สูงมีคุณธรรมให้เป็นมนุษย์มนุษย์คือผู้มีใจสูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน หมายเหตุตรงนี้คำว่าคนกับมนุษย์ต่างกันถ้าคนจิตใจยังกล้าทำบาปฆ่าคนและฆ่าสัตว์ถ้าเป็นมนุษย์มีจิตใจสูงมีมนุษยธรรมมีศีลห้าคือโลกียธรรมโดยทอธีรทาส แล้วก็เริ่มมีอริยโพธิสัตว์เกิดขึ้นอริยโพธิสัตว์มาสอนอริยมรรคสัจธรรมแล้วก็มีมหาโพธิสัตว์เกิดขึ้นพระมหาโพธิสัตว์มาโปรดสรรพสัตว์จนกระทั่งได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้วางศาสนาหรือตั้งศาสนาไว้บัดนั้นพุทธธรรมสภาก็ได้เกิดขึ้นได้มีพระพุทธเจ้ามาแล้วเจ็ดพระองค์แต่ละพระองค์ก็ได้วางศาสนาไว้โปรดสัตว์เจริญแพร่หลายขึ้นไปแล้วก็ไม่เที่ยงตามธรรมชาติเสื่อมไปเป็นพักๆแล้วก็เกิดมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาอีกทุกๆพระองค์ได้ประกาศสัจธรรมตรงกันธรรมะเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาสุญญตาโลกธาตุนี้มีแต่เกิดดับแล ที่หลวงพ่อเฒ่ายกเอาพระคัมภีร์พระโมคคัลลานะมาเทศนาให้ฟังนั้นเป็นเพราะว่ามีธรรมะบางตอนไปตรงกันกับพระคัมภีร์เซนหรือฌานเช่นพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์มี หนึ่ง พระพุทธเจ้าวิปัสสิน สอง พระพุทธเจ้าสิขิน สาม พระพุทธเจ้าเวสสภู สี่ พระพุทธเจ้ากกุสันทะ ห้า พระพุทธเจ้าโกนาคมนะ หก พระพุทธเจ้ากัสสปะ เจ็ด พระพุทธเจ้าศากยมุนี สรุปใจความแล้วทุกๆศาสนามีเกิดและมีดับเมื่อเกิดขึ้นได้ก็ต้องดับลงได้ไม่เที่ยงเป็นยุคยุคแล้วเหตุที่ทำไมคนไม่ชอบถือศีลทำไมคนไม่นิยมศีลธรรมคนไม่เอาศีลห้ากันเท่าไรนักก็ตอบอยู่ในตัวแล้วต้องมีเหตุและผลจงช่วยกันค้นคว้าให้พบเหตุอยู่ที่ตรงไหนก่อน แล้วจงช่วยกันสอนแก้ไขปรับปรุงบอกธรรมเอาบุญแก่คนรุ่นหลังๆบ้างสาธุ หลวงพ่อเฒ่าท่านได้เทศนาสอนศิษย์ให้สืบอายุสัจธรรมไว้ อย่าให้ความรู้แจ้งทางนี้ขาดตอนลงท่านได้เทศนาไว้ว่ามีหลักฐานพระคัมภีร์เก่าโบราณหลายภาษาได้เก็บเรื่องมาจากอินเดียโบราณว่าพระพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์ได้ตรัสสอนหลักธรรมที่สำคัญสำคัญมักจะตรงกันดังเช่นถ้าปู่ไม่สอนธรรมไว้บ้างถ้าพ่อไม่ปฏิบัติธรรมไว้บ้างถึงลูกแล้วจะไม่รู้สัจธรรมหลานเหลนจะไม่นิยมศีลธรรมอย่างนี้เป็นพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าถึงเจ็ดพระองค์เป็นบรมธรรมที่กล่าวไว้ตรงกันแล ถ้าปู่ไม่สอนธรรมไว้บ้างถ้าพ่อไม่ปฏิบัติธรรมไว้บ้างถึงลูกแล้วจะไม่รู้สัจธรรมถึงหลานเหลนจะไม่นิยมศีลธรรม หลวงพ่อเฒ่าได้ศึกษาค้นคว้าพระพุทธศาสนาพระคัมภีร์ที่แปลและเก็บไว้ในสมัยราชวงศ์ฮั่นพระเจ้าฮั่นเม้งตีหรือหังเม้งตี นับว่าเป็นหลักฐานชุดแรกๆที่เข้าเมืองจีนและพระอริยครูบาแต่ละยุคศึกษาจารึกไว้มากมายพอสมควรที่จะแบ่งปันประสบการณ์ให้แก่บุคคลที่นับถือชั้นว่าเป็นครูบาของเขาบ้าง ฉันเฝ้าคอยสอบอารมณ์คนติดตามผลมานานปีแล้วพอจะสรุปสั้นๆได้ว่าต้นเหตุมาจากการสร้างค่านิยม ต้นเหตุมาจากการสร้างค่านิยมในบ้านและนอกบ้าน ในบ้านคือค่านิยมในครอบครัวนอกบ้านคือค่านิยมในสังคมคือการชอบสร้างค่านิยมให้คนหลงผิดมากเกินไปทำให้เยาวชนหลงผิดมากๆพอนานวันไปนานวันไปก็จะกลายเป็นหลงติดหลงติด คือทีแรกหลงผิดก่อนหลงผิดมากเกินไปก็จะกลายเป็นหลงติดหลงติดคือหนีไม่พ้นหลงติดวัตถุนิยมมากเกินไปเหตุตรงนี้ถัดไปชอบสร้างค่านิยมให้คนด้วยกันหลงผิดในสัจธรรม หลงผิดในสัจธรรม หลงผิดในสัจธรรมมากเกินไปเป็นเหตุ ขอฝากนักคิดนักพัฒนาจิตใจคนว่าหลวงพ่อเฒ่าเทศนาไว้อย่างนี้จะผิดหรือถูกมากน้อยแค่ไหน ถ้าทางศาสนากันแล้วแยกธาตุจิตแยกอนุสัยจิตใจคนพบว่ากรรมอยู่ที่การสอนให้คนหลงผิดเอาแต่การคอยกราบไหว้คอยวิงวอนทวยเทพจนมากเกินไป นั่นคือกราบไหว้แต่วัตถุมากเกินไป ไม่ได้สอนสัจธรรม ดังเช่นเอาแต่สอนให้มนุษย์มัวเมาในวัตถุกราบไหว้แต่วัตถุที่มนุษย์ช่วยกันสร้างขึ้นมาทำขึ้นมาแทนองค์เทวรูปต่างๆว่านั่นเป็นองค์จริงว่านั่นเป็นของจริงๆมากเกินไปเยาวชนจะหลงผิดเป็นศาสนาเทวนิยมไปหนีไม่พ้นเป็นอัตตานิยมไปเป็นตัวตนนิยมไป ตรงนี้ผลสุดท้ายก็กลายเป็นวัตถุนิยมไปโดยปริยายอย่างนี้คือศาสนาเทวนิยมกลายเป็นศาสนาเทวนิยมไป แล้วเขายังสอนผิดว่าเป็นธรรมะไปผิดตรงนี้เป็นมูลเหตุผิดอย่างอมตะ แล้วศาสนาเทวนิยมยังสอนให้ยึดมั่นถือมั่นเพียงแค่องค์ถวยเทพเพียงแค่การกราบไหว้วิงวอนขอลาภผลก็พอแล้วแทนการปฏิบัติธรรมแทนการถือศีลแทนการเจริญสมาธิแทนสติปัญญาแทนการสอนสัจธรรมคือเรื่องรู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจไม่ค่อยได้สอนเท่าไหร่นักกรรมระยะยาวนานขาดหลักวิชาการที่จะสร้างผลิตผลงานที่ดี สรุปแล้วยังขาดการสอนให้เยาวชนมีสติปัญญาสี่อย่างที่ช่วยตัวเองได้เช่นต้องเรียนรู้เรื่องสติปัฏฐานสี่หรือกายเวทนาจิตธรรม ถ้ารู้แจ้งธรรมนี้มีสติปัญญาคุมจิตใจดับทุกข์ทางใจได้บ้างถ้านักศึกษาธรรมะหรือเยาวชนไม่รู้เรื่องปัญญาสี่อย่างนี้บ้างจิตใจมักจะหวั่นไหวต่อโลกธรรมต่างๆได้ง่ายๆใครจะพูดใครจะสอนอะไรอะไรก็มักจะเชื่อแบบง่ายๆเชื่อแบบงมงายในอารมณ์ขาดที่ตั้งของสติปัฏฐานคือขาดพุทธิปัญญาอันแท้จริงที่จะดับทุกข์ทางใจลงได้ขาดกำลังใจที่จะสร้างสรรค์กรรมดีช่วยตัวเองมักจะหันไปพึ่งแต่โชควาสนาและทวยเทพต่างๆขาดหลักวิชาการมากไป ถ้าบ้านเมืองยุคนั้นขาดการสอนศีลสมาธิปัญญาลูกหลานจะไม่ปลอดภัยเพียงชั่วหนึ่งศตวรรษหรือหนึ่งร้อยปีผลจะเกิดขึ้นอย่างหนึ่งคือเยาวชนจะหลงผิดสัจธรรมมากมัวเมาอบายมุขต่างๆเอาแต่วัตถุนิยมไม่เอาจิตนิยมไม่สนใจธรรมนิยมขาดคุณธรรมมากไป แล้วเยาวชนจะขาดความกตัญญูกตเวทีขาดหิริโอตตัปปะคือความละอายบาปและความเกรงกลัวบาปหรือความละอายใจในการทำสิ่งที่ชั่วที่ผิดต่อศีลธรรมทั้งปวง แล้วคนในบ้านเมืองนั้นในยุคนั้นในเมืองนั้นมักจะไม่นิยมการฟังพระเทศนาธรรมไม่นิยมการเจริญธรรมไม่เอาศีลธรรมเป็นอุดมคติทางใจซึ่งอริยครูโบราณได้พบปัญหาอย่างนี้มาบ้างแล้ว ส่วนมากจะพบว่าเอาแต่การกราบไหว้บูชาวัตถุแล้วมัวเมาแต่คอยวิงวอนขอให้เกิดลาภผลขอแต่วัตถุนิยมเป็นอนุสัยขาดหลักวิชาการที่จะทำให้เกิดลาภผลขาดกำลังใจที่จะสร้างสรรค์กรรมดีไม่คอยกรรมดีส่งผลให้เป็นที่พึ่งของตนเองได้แล้วจะแก้ไม่ตกในปลายมือเหตุอย่างไรผลอย่างนั้น มองดูเพียงแค่ในประวัติศาสตร์ของชาติบ้านเมืองต่างๆก็จะพบเหตุอยู่ที่ถ้าปู่ไม่สอนธรรมบางอย่างไว้บ้างถ้าพ่อแม่ไม่ปฏิบัติให้ดูเป็นตัวอย่างไว้บ้างพอถึงลูกจะไม่รู้สัจธรรมนั้นพอไปถึงหลานหรือเหลนก็จะไม่นิยมศีลธรรมเพียงไม่กี่สิบปีก็จะขาดตอนจะแก้ไม่ตก เพราะเยาวชนเขาหลงผิดจิตงมงายในอารมณ์ติดวัตถุนิยมมากเกินไปแก้ยากเสียแล้วจะไปโทษเยาวชนหมดไม่ได้เพราะว่าไม่ได้สอนพระพุทธศาสนาที่แท้จริงสอนให้เขารู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจไว้บ้างเขาจึงหลงติดเข้าดงของศาสนาเทวนิยมไป ศาสนาเทวนิยมสอนให้พึ่งผู้อื่นๆมีมาก่อนพุทธกาล แล้วอะไรคือเป้าหมายของพระพุทธศาสนาที่แท้จริงเป็นอเทวนิยมเป็นอนัตตานิยมเป็นสุญญตานิยมหรือนิพพาน การปฏิบัติก็ให้สร้างสรรค์กรรมดีตนเป็นที่พึ่งของตนเองก่อนมีผลงานใช้หลักวิชาการด้วยสติปัญญาของตนเองช่วยตัวเองได้อย่างนี้มั่นคงมากกว่ากัน ศาสนาเทวนิยมแทบจะไม่ได้สอนสัจธรรมเลยคือเอาแต่การบูชาวิงวอนกราบไหว้หวังพึ่งผู้อื่นๆแทนการถือศีลแทนเจริญสมาธิให้เกิดสติปัญญาที่ถูกต้องสัจธรรมนั้นแทบจะไม่ได้สอนเท่าไหร่นัก สรุปผลแล้วเป็นอัตตานิยมเป็นตัวตนนิยมส่วนมากแสวงหาแต่วัตถุนิยมศาสนาเทวนิยมเกิดขึ้นก่อนพุทธกาลและหลังพุทธกาลก็ยังแพร่หลายอยู่ไม่น้อย มีทุกชาติบ้านเมืองเพราะปุถุชนจิตที่ยังไม่ได้พัฒนาขึ้นสู่อริยธรรมมีมากโลกขาดอริยครูช่วยชี้แจงอริยมรรคอีกด้วย หลวงพ่อเฒ่าให้ความเป็นธรรมศาสนาเทวนิยมยังใช้เป็นประโยชน์ในการปกครองคนบางพวกต้องเอากรรมวิธีอย่างนั้นยึดเหนี่ยวจิตใจไว้จึงสงบสามัคคีเป็นพักๆถึงที่สุดแล้วกลายเป็นทำนองวัตถุนิยมไป มีประโยชน์ในการปกครองคนบางกลุ่มที่ยังไม่ได้ศึกษาธรรมใช้ได้ในบางยุค ถ้ามีมากจนเกินไปคุณและโทษเท่ากันตรงที่จะแข่งขันแสวงหาลาภผลทางวัตถุนิยมแล้วจะเกิดการขัดแย้งจนต้องทำสงครามฆ่ากันตายเพราะแย่งวัตถุนิยมโลกจะแก้ไม่ตกอย่างนี้โลกขาดธรรมนิยมไม่ได้ขาดคุณธรรมไม่ได้อยู่ไม่รอดไม่สงบสุข ศาสนาอเทวนิยมไม่เหมือนดังกล่าวศาสนาอเทวนิยมสอนให้เกิดสติปัญญาก่อนจนพึ่งตนเองได้คือเอาการถือศีลห้าเอาการเจริญสมาธิให้เกิดสติปัญญาขึ้นก่อนแล้วจิตจะไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมทั้งปวงง่ายๆนักเชื่อกรรมกรรมแปลว่าการกระทำหรือจะพูดว่าเป็นกรรมนิยมเป็นอนัตตานิยมเป็นสุญญตานิยมหรือนิพพานอย่างนี้จึงเป็นศาสนาอเทวนิยมพระพุทธศาสนาที่แท้จริงเป็นปัญญาวิมุตติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสักยมุนีตรัสรู้เองอย่างนี้แล สาธุ พระพุทธศาสนาที่แท้จริงคืออเทวนิยมอย่างนี้ปฏิบัติยากเพราะใช้สติปัญญาล้วนๆจะทำให้เจริญแพร่หลายก็ยากเป็นบาปกรรมของสัตว์โลกไป บุญไม่พอที่จะหลุดพ้นทุกข์ในวัฏสงสารไปได้รอดธรรมชั้นโลกุตตรธรรมดีเกินไปสูงเกินไปมนุษย์รับทันทีหมดไม่ได้พอหมดศาสดาแล้วก็อาจจะสูญพันธุ์ไปก็ได้ หลวงพ่อเฒ่าเสียดายคิดถึงบุญคุณอันสูงสุดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้หลักธรรมนี้ไว้จึงกล้าเทศนาความสัตย์จริงอย่างนี้ไว้ ขอฝากธรรมเทศนาแนวนี้ให้แก่อนุชนรุ่นหลังๆจงช่วยกันค้นคว้าสืบอายุธรรมานาจักใจให้เป็นประโยชน์โปรดสัตว์โลกอีกเป็นร้อยเป็นพันปีด้วยเถิดสาธุ เป็นความจริงมนุษย์มีกรรมเป็นของตัวกรรมจำแนกสัตว์ชนบางกลุ่มพระจะเทศนาธรรมไปเท่าไรเท่าไรก็แทบจะเหนื่อยเปล่าๆเพราะว่ากรรมมีจริงๆเขาจะต้องเป็นไปตามกรรมวิบากนั้นก่อนถึงแม้เขาจะฟังธรรมะแต่รับการปฏิบัติธรรมนั้นไม่ได้ในทันทีบางคนขาดอนุสัยจิตที่จะฟังธรรมบางคนจังหวะชีวิตไม่พร้อมที่จะฟังธรรมตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่โตของผู้ที่จะเป็นครูสอนธรรมแก่คนต้องเห็นใจ หลวงพ่อเฒ่าสอบอารมณ์กรรมฐานส่วนมากพบว่าจะต้องโทษพ่อแม่ผู้ปกครองก่อนเพราะเพียงแต่ทำลูกให้เกิดสร้างลูกออกมาเป็นคนได้เท่านั้นแต่ขาดการอบรมสั่งสอนศีลธรรมเบื้องต้นก่อนขาดการถ่ายทอดทางแบบอย่างที่ดีทางวิญญาณอีกด้วย เพียงแค่หนึ่งศตวรรษหรือหนึ่งร้อยปีเท่านั้นถ้าปู่ไม่สอนธรรมะไว้บ้างพ่อแม่ไม่เจริญธรรมให้ลูกดูเป็นตัวอย่างไว้บ้าง พอลูกโตแล้วจะไม่มีอนุสัยชอบธรรมพอสืบไปถึงหลานหรือเหลนจะไม่สนใจธรรมนิยมจิตใจจะแข็งกระด้างจิตโหดเหี้ยมฆ่าสัตว์ถึงฆ่าคนตายได้ง่ายๆขาดเมตตากรุณาธรรมสัจธรรมจะขาดตอนเพราะจิตใจรับฟังธรรมไม่ได้เลย ส่วนความหวาดกลัวภัยต่างๆความงมงายทางจิตใจนั้นคงเดิมเมื่อมีทุกข์ทางใจขึ้นมาแก้ไม่ตกคุมอารมณ์ไม่ได้ขาดความรู้แจ้งทางจิตใจก็จะเอาเพียงแค่การกราบไหว้บนบานศาลกล่าวหันไปพึ่งทวยเทพแก้ความทุกข์ทางใจขอลาภผลต่างๆเพราะง่ายดีเพียงแค่ลงทุนยกมือไหว้ไหว้เท่านั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกไปตรงๆเลยว่ากระทำอย่างนั้นยังขาดความรู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจขาดธรรมจักษุยังดับทุกข์ไม่ได้จริงแล้วมักจะหลงผิดยังจะก่อบาปเพิ่มกรรมภายหลังกลายเป็นทุกข์ใจที่แก้ไม่ตกเป็นเพราะว่ากรรมมีจริงกรรมมีจริงๆแรงกรรมวิบากจากโลภะโทสะโมหะ เป็นเหตุสืบเนื่องมาอย่างนี้อย่าสงสัย เป็นอย่างนี้การพัฒนาจิตใจเยาวชนให้มีคุณธรรมนั้นจะต้องทำตลอดไปทุกๆชั่วคนอย่างน้อยต้องให้รู้เรื่องศีลห้าฝึกหัดเจริญศีลห้าเป็นอุดมคติทางใจการเทศนาธรรมสอนทุกๆคนฟังได้แต่จะให้ทุกๆคนเชื่อหมดย่อมจะไม่ได้ทุกๆคนปฏิบัติธรรมทันทีหมดย่อมจะไม่ได้พระโพธิสัตว์จึงต้องมีทุกสมัยรอได้คอยได้จนเกิดผล ในพระคัมภีร์สอบอารมณ์กรรมฐานรุ่นเก่าๆจารึกไว้ว่าถ้าบุคคลใดบุคคลใดยังมองไม่เห็นคุณของศีลห้าแล้วบุคคลนั้นคบยากจะไว้ใจหมดยังไม่ได้เลยศีลธรรมไม่มีโลกาวินาศถ้านักปกครองชาติบ้านเมืองต้องการความสงบสุขเย็นว่างกายใจได้นานๆหรือต้องการสันติภาพอันถาวรให้เกิดขึ้นแก่โลกแล้วจึงต้องส่งเสริมการสอนศีลธรรมในหมู่บ้านสอนในสังคมแก่เยาวชนไว้มากๆก่อนแล ในพระคัมภีร์ยังจารึกว่าพิสูจน์แยกธาตุให้เห็นได้ง่ายๆถ้าบุคคลนั้นไม่เอาศีลห้าไม่ชอบศีลห้าเป็นพื้นฐานของจิตใจเป็นคุณธรรมเบื้องต้นของการที่จะเป็นมนุษย์ที่ดีอย่างนี้ยังไม่สนใจยังไม่เอาไว้บ้างเลยคนอย่างนี้คนแบบนี้ถ้าใครไปชักนำหรือไปสู่ขอมาเป็นลูกเขยมาเป็นลูกสะใภ้กันแล้วแทบจะไม่ต้องไปหาหมอดูไม่ต้องไปผูกดวงชะตาหรือถามหมอดูว่าเป็นคนดีไหมเป็นคนที่จะไว้ใจได้ไหมอย่าสงสัย เป็นความจริงมากที่สุดคนที่ไม่มีศีลห้าบ้างเลยจะเห็นได้ชัดเจนมักจะเป็นคนเห็นแก่ตัวจัดไม่ยอมรับผิดชอบร่วมกันไม่สนใจความสุขอยู่รอดร่วมกันความอยู่รอดในสังคมร่วมกันมักจะไม่เคารพกฎหมายเท่าไรนักเข้าบ้านไหนเมืองใดๆมักจะทำเรื่องวุ่นวายที่นั้นเป็นคนคบยากจะไว้ใจทุกสิ่งทุกอย่างยากจะฝากผีฝากไข้ฝากทรัพย์สมบัติไว้แทบจะไม่ได้เลย พระคัมภีร์ชุดนั้นยังย้ำความไว้อีกว่าเรื่องอย่างนี้คนอย่างนี้เป็นเพราะว่ากรรมมีจริงกรรมมีจริงๆกรรมมันบังคับวิญญาณเขาไว้อย่างนั้นต้องมีอนุสัยจิตใจเป็นไปตามกรรมนั้นก่อนกรรมของการผิดศีลห้าเป็นพลังงานมาแต่ชาติก่อนๆอีกด้วยตำราเล่มนี้พูดไว้หลวงพ่อเฒ่าเห็นว่าใช้ได้ไม่เคยผิดเลย ยกเว้นบุคคลนั้นโชคดีภายหลังได้พบครูบาที่อบรมสอนศีลธรรมให้หรือพบมิตรสหายที่ดีนำไปหรือพบอริยครูท่านช่วยชี้แจงอริยมรรคให้จนพอรู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจว่าผิดถูกดีชั่วแยกบาปแยกบุญบอกกุศลจิตสว่างไสว มีสติปัญญาพัฒนาจิตตนเองจึงได้เปลี่ยนรูปแปลงร่างแห่งภูมิจิตจากร้ายมากลายเป็นดีได้บ้างโพธิสัตว์ธรรมสูตรกล่าวไว้อย่างนี้ ฉะนั้นการที่ชักนำคนอ่านหนังสือธรรมะฟังธรรมะอุทิศธรรมทานนำเด็กเข้าวัดฝึกให้มีอนุสัยไว้ทีก่อนจึงถูกต้องมากพอเด็กโตโตขึ้นแล้วเขาจะมีอนุสัยคิดพัฒนาวิญญาณตนเองเดินทางที่ดีนั้นบ้างคือป้องกันไว้ก่อนดีกว่าการแก้ถ้าลงถึงต้องใช้การแก้นั้นมันแย่แล้วนา หลวงพ่อเฒ่าท่านเทศนาสั่งไว้เลยว่าจงระวังระวังบ้านนั้นเมืองนั้นถ้าไม่มีศีลห้าบังคับจิตใจบ้างจะมีนักต้มตุ๋นเกิดขึ้นมีแทบจะทุกชาติบ้านเมืองก็ว่าได้เพราะหลักกรรมและหลักของธรรมะมันบังคับตัวไว้ให้เกิดมีอันเป็นไปอย่างนั้นเอง หลวงพ่อเฒ่าได้พบชนบางกลุ่มหรือบางคนที่ไม่เอาศีลห้าเลยแต่เขาพูดเก่งพูดเรื่องศีลห้าเก่งกว่านักเทศนาธรรมเทศไปทั้งวันได้อย่างไพเราะเพราะพริ้งก็มี พวกดังกล่าวนั้นบางคนพูดเรื่องพรหมวิหารสี่ประการคือให้คนฟังต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพูดให้คนฟังหลงทำบุญให้ทานแก่เขาเก่งกว่าหลวงพ่อเฒ่าพูดพูดจบคนฟังหลงไปเลยก็มี หลวงพ่อเฒ่าเอาชนพวกนี้มาแยกธาตุสอบดูอารมณ์ถึงก้นบึ้งลึกเข้าไปอีกชั้นจนพบว่าอนุสัยเดิมแท้ของนักต้มตุ๋นกลุ่มนี้พบว่าเป็นเพราะเขาขาดศีลห้าเป็นอุดมคติทางใจมองไม่เห็นบาปบุญคุณและโทษระยะยาวนานยาวนาน พวกนี้ที่ลงทุนพูดได้อย่างสวยงามก็เพื่อหวังผลในบางมุมจะแสวงหาผลประโยชน์ทางโลกีให้แก่ตนเองต่างหากจะทำบุญก็เพื่อหวังโลภในการบุญนั้นหวังที่จะโกงบุญนั้นซึ่งเขาทำบาปโดยไม่รู้ตัวชนพวกนี้มักจะเป็นนักพูดเก่งทุกเรื่องไปนักฝอยเป็นอาชีพไปเลยแต่ในเรื่องศีลธรรมเบื้องหลังๆมักจะล้มเหลวแทบหมดเลยจงระวังระวังมีอยู่ในทุกบ้านเมือง หลวงพ่อเฒ่าเวลาพบคนอย่างนี้ก็ได้แต่นิ่งฟังไปอย่าไปถกเถียงปัญหาธรรมกับพวกที่ไม่ยอมรับนับถือศีลห้าจะไร้ประโยชน์ในทางดับทุกข์ทางใจพวกนี้ถ้าใครพูดผิดก็มักจะค้านทันทีใครพูดถูกก็มักจะเถียงแบบหลบหลบหลีกหลีกไปข้างๆคูๆขอเอาชนะเป็นสันดาน ภาษาธรรมะเขาว่าอนุสัยกิเลสตัณหาอุปาทานฝังรากไว้ลึกมากถึงแม้จะพบพระพุทธเจ้าก็จะโปรดไม่ไหว จงหลีกเลี่ยงอย่าพูดถกปัญหาธรรมต่างๆกับคนที่ไม่เคารพศีลห้าจะปลอดภัยมากตำรานี้เก่งกว่าหมอดูแล